Simpel
อะไรครับ
van de eerste vierendertig komma vijf minuut.
อะไรนะลูก ฮะ เน่ไม่ได้นะคะไม่ได้นะครับ ไม่ทำอะไรอ่ะ ดูดู ลวกวิธีเรียกร้องความสนใจ จะทำทุกวิธีทาง ก็จะทำโน่นทำนี่
Lunchtime.
ให้มันพังนิสัยเขาอะ Bobby นิสัยเขาก็จะเป็นอย่างนี้จากเวลาเขาเรียกความสนใจ ก็จะหาอะไรให้เราแบบว่า ดุเขาว่าเขา ทำอะไร ว้าว